ล่าสุดเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาสามารถ เพาะเชื้อฝีดาษวานรได้แล้ว
ค่ะ
โดยเตรียมจะนำมาใช้ทดสอบภูมิคุ้มกันกับคนไทย
โอ
ที่เคยปลูกฝีป้องกันโรคฝีดาษคนว่าจะมีภูมิป้องกันโรคฝีดาษวานรได้หรือเปล่า
้ อ๋อค่ะ
โดยจะเปิดรับสมัครนะครับใน กลุ่มคนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ หกสิบ ปีขึ้นไป
อืมอืมค่ะ
นำเลือดกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มละ สิบ คนเนี่ยมาเทียบภูมิในแต่ละกลุ่มอายุเพื่อให้ได้ฐานข้อมูลของคนไทย
อ๋อค่ะ
ครับ ก็คือขณะนี้เนี่ยนะฮะ ทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั่วประเทศขณะนี้สามารถตรวจหาเชื้อฝีดาษวานรได้แล้วแต่ต้องได้รับการรับรองมาตรฐานก่อน
อืมค่ะ
นะฮะจะให้พื้นที่ยื่นเรื่องขอทดสอบความชำนาญเพื่อให้ตรวจเองได้ในพื้นที่ภายในใต้มาตรฐานห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับสองบวก
ค่ะ
ก็ตั้งเป้าให้พื้นที่จำเป็นเร่งด่วนมีคนจำนวนมากและ ตรวจเฉพาะผู้มีความเสี่ยงเท่านั้นด้วย